โอเคสวัสดีครับนะก็ ผมสั่ง ตัวนี้ไปแล้วนะครับนี่ ตัวดักปลาครับผมดักปลาดักปลา ดักปลา <laughs> ผมอยากผมอยากเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือคันเบ็ดอันเล็กนะครับ คันเบ็ดอันเล็กไว้ไว้ไว้ตกปลากันผมยังที่มันสามารถ คันเบ็ดที่ลูดๆได้เหมือนคันเบ็ดตกปลาทั่วไปอะผมไว้เผื่อไปตกปลาหมอปลาอะไรตามแหล่งน้ำ บางทีไปเห็นผมชอบพักตามแหล่งน้ำน้ำจืดอะแล้วเจอ แหล่งน้ำสวยๆบางทีกิจกรรมที่อยากทำครับเพื่อนๆมันมันเหมือนกับ อยากตกปลาบ้างนะครับไม่ได้ตกเล่นนะถ้าตกติดออกมาผมก็มาทำกินนะครับทำกิน มาแกงมาทอดมาต้มอะไรก็ว่ากันไป นี่ ด้วยความที่เห็นอยู่ใน อ่า Lazada เลยสั่งมา มันเป็น เรียกว่าอะไรอะฮะ ใส่แบบใส่แบบพลาสติกแบบจีนนะผมดูอันเล็กๆมันมันดู <laughs> กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักดี อยากซื้อแบบไม้ไผ่เหมือนกันแต่ว่ามันมันยาวไปนะครับบางทีพื้นที่ในเก็บที่รถอ่ะมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้ผมว่าผมเก็บได้นะใส่ถุงใช้งานเสร็จสะบัดตากแห้งแล้วก็ เก็บไว้ได้สินค้าดูบอบบางไหม มันก็บอบบางนะครับแต่ว่าถ้าน่าจะดักปลาถ้าปลาเข้าไปแล้วน่าจะดักอยู่เอาอยู่อยู่ แต่ถ้าลำพัง ใช้ล็อกของเขาอะปลาน่าจะหลุดธรรมดา ขันเนี่ยอยู่นะครับแต่เวลาถ้าเกิดว่ามัน โดนกระแทกจริงๆผมว่าหลุด ถ้าดักปลาเล็กๆผมว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรงอยู่เนี่ยผมประกอบแล้วแข็งแรงมากเลยล่ะ ไม่ไม่ไก่กาเท่าไหร่ ถ้าปลาไม่ได้ใหญ่มากผมว่าไม่หลุดหรอกเนี่ยแบบขวาเนี่ยไม่ได้นั่นง่ายๆนะไม่ได้ฉีกหลุดออกมาแล้วขันเข้าไปแข็งๆแล้วนะ ตัวที่มันเกลียวเนี่ยไม่ได้หลุดนะครับ นะ cable tie ปิดเลยครับล็อกล็อก สามอันฝั่งนี้สามอันหัวอีกสองห้า ท้าย เอาจริงไม่น่าจะฉีกแล้วล่ะขวาตัวนี้รู้สึกไม่ไก่กานะท่านคือถ้ากาขันลงไปแล้วเนี่ยผมว่าไม่ไก่กาเลย ใส่ใส่เกลียวให้ให้ดีด้วย cable tie อย่างนี้แล้วโอ้โหแน่นเปี้ยเลย ผมซื้อติดรถไว้สองตัวแล้วก็ค่อยผูกเชือกนะครับผมมีเชือกของผมอยู่ หย่อนลงไป <laughs> นี่รูสำหรับผูกเชือกได้เพื่อ ไปดักปลาจริงๆเวลาไปเที่ยวปลาส่วนมากผมอาจจะเป็นน้ำคลองน้ำตกเนี่ยผมชอบนะจะได้ปลาจริงเนี่ยผ่าน โอ้โห สวัสดีครับวันนี้ <laughs> สี่โมงเย็นวันหยุดนะฮะ แดดสี่โมงเย็นเนี่ยโอ้โหท่านทางขึ้นเขาป่าตอง ร้อนจ้าๆเลยทีเดียว อ่าวันนี้วันหยุดผมหนึ่งวันแล้วก็ เพิ่นว่า มี มีงานนิดหน่อยที่ทำงานนะฮะ มัน ที่โรงแรมที่ทำงานอยู่นะฮะมันเปิดห้องอาหารใหม่แล้วเผอิญว่ามีมีสินค้าเข้า มีจานนะครับผมดูแลพวกจานชามความสะอาดในพวกนี้มีจานชุดใหม่เข้าห้องอาหารวันนี้ ผมต้องไปดูหน่อยว่ารับสินค้าเข้ามา ก่อนเพราะว่าไม่มีใคร <laughs> standby ทำแทนได้ผมเลยต้องไปดูว่าเขาเข้าวันนี้จริงไหมวันนี้พาเจ้าตัวเล็กครับผม นี่ ไปเจ้าตัวเล็กไปซิ่งอีกแล้วซิ่งแล้วเติมน้ำมันเต็มเติมโอโตลุก ไปซิ่งกันหน่อยครับตัวเล็กจะพาขึ้นเขาป่าตอง ถนนทำเสร็จแล้วนะ วันนี้ก็ขออนุญาตหนีนะครับไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแยะ เดี๋ยวไปซิ่งกัน ไปเว้นเว้นกันครับขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขากันครับเนี่ย วิ่งไปเลย ขึ้นไหวไหม นี่เลยฮะโอ้ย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  ไหวอยู่ไหวอยู่ เสียงหวานเลย เสียงหวานมาก ชิวๆไป นี่ป้ายป่าตองนี้ก็ติดต้นไม้ติดพวกเอ่อ ต้นไม้ไฟเดี๋ยวผมดูกลางคืนนี้ไม่รู้จะอยู่ถึงกลางคืนหรือเปล่า จะขอจอดรถตรงนี้เลย เชื่อ ถึงแล้ว คนงานก็จะเลิกงานแล้วจานยังไม่เข้ามาเลยวันนี้ผมผมว่านัดมีจานเข้าตอนนี้เกือบห้าโมงแล้วสี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันหน่อยนะ ยังไม่มีการติดตั้งอะไรเลยวันนี้นัดนัดวันพฤหัส วันนี้คือวันพฤหัสที่นัดกันว่ามีติดตั้งน้ำมาแล้วนะฮะ นี่เป็นห้องครัวผมดูแลในห้องครัวนะครับ ทำความสะอาดแล้วดูแลในห้องครัวนี่ห้องครัว วันนี้เขานัดว่าจะติดตั้งแล้วก็จานจะมาผมจะเอาจานเข้าห้องนี้ นี่ห้องที่จะเก็บจานไว้เพื่อผมรอจานเพื่อจะเก็บ เดี๋ยวไปดูแอเรีย โซนข้างบนกัน ยังไม่เสร็จนะตรงนี้รู้สึกจะเป็นสระน้ำนะครับผมแล้วก็ นี่ให้ดูหน้าหาด ห้องอาหารติดหาดเห็นไหม เป็น ห้องอาหารในเครือของไม่ใช่ในเครือใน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 ศูนย์ของโรงแรมไดมอนด์คลิฟนะฮะ <coughs> ตรงนี้เป็นบาร์ห้องอาหารเดิมนะครับใครที่เคยดูคลิปผมผมเคยถ่ายห้องอาหารฟูกาฟูก้าอยู่ นี่ห้องอาหารเดิมฟูกาฟูก้าแต่ทำใหม่ มีบาร์มีสระน้ำลอยแล้วก็มีตรงนี้เป็นซูชิครับผม ท่านดูระเบียงไม้สวยไหม ไม้ไม้ลวกใช่ไหมฮะไม้ลวกไม้ลวก โหติดเป็นไม้ลวก ทำเป็นโซนไม้ลวกทั้งหมดเลย ตรงนี้รู้สึกจะเป็นอาหารญี่ปุ่น แล้วขาย snack เป็นที่เดิมครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือ New Generation <laughs> นี่ หาดป่าตองอยู่อย่างนี้เลยเปิด เปิด feel กันแบบเดินบันไดขึ้นลงกันได้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมลงกันไปนะ ผมจอดรถอยู่ข้างหน้า แขกเยอะมาก จำนวนผมดูจากสายตานะผมว่าเป็น โหในนับว่าเป็นพัน เป็นพันน่าจะได้นะครับเยอะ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 เลยเยอะเลยล่ะ <laughs> ว่าเห็นเป็น <laughs> เป็นคนเล็กๆคนน้อยๆนะครับกลายเป็นนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะครับแขกเยอะนะครับห้องอาหารตรงนี้ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นน่าจะมีการ ขายอาหารที่ดี นะครับตาม ต้นไม้ก็ขึ้นสวย <coughs> นี่อันดู แนวขอดหินนะครับ นอนอาบแดด วิวสวยครับวิวสวย วิวขาวมาก <laughs> ชิลเลย <coughs> อย่าไปเดินดูชายหาดกันหน่อยนะ ตัวห้องอาหารนี้อยู่ห่างจากโรงแรมสัก โรงแรมอยู่สักกี่คิดว่า หนึ่งกิโลได้ไหมเกือบ เกือบกิโลนะไม่ถึงกิโลหรอก แปดร้อยเมตรนะฮะโดยประมาณเหมือนจะทำเป็นโนนโซนของเหมือนบีชปาร์ตี้นะ โอเคเดี๋ยวพาเดินชมวิวนิดนึง วันนี้น่าจะต่อเนื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารอรับจานอีกรอบนึงวันนี้ไม่น่าจะได้แล้ว ของไม่มี เดี๋ยวพาเดิน หน้าหาดสักหน่อยแน่ สวยครับสวย
ไม่อยากเอาออกไปไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไงของซิงเขามาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเปิดเสร็จน่าจะจวบจวบเนี่ยนะของเขามาแล้วยิงด้วย อุปกรณ์ของครัวมาแล้ว ของเข้าแล้วกับอุปกรณ์ครัวแต่จานวันนี้นัดไม่น่าจะมา ห้องอาหารใหม่ยังยังเป็นชื่อเดิม ห้องอาหารฟูกาฟูก้านะฮะฟูกาฟูก้าบีชคลับ อืม แต่มันจะมีอาหารอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่นหลายห้องอาหารเลยเนี่ยฮะอาบีชครับ ปอกปอกปอก <laughs> เป็นพลาสติกและต้นไม้ไฟ อ๋อเสาข้างในเป็นโครงเหล็กแล้วหุ้มด้วยอันนี้น่าจะมีสีกลางคืน ผมไม่ได้ผ่านตอนกลางคืนแล้วก็ดอกไม้แบบดอกไม้ ทำด้วยหลอดไฟสีสวยๆพลาสติก กลางคืนถ้าเปิดเป็นฟิลก็สวยนะฮะ ฮัลโหลฮัลโหลป่าตองบีชครับ นี่เมื่อกี้ตรงโน้นทำเป็นทางลงนะ คึกคักมาก แขกต่างประเทศเขาชอบอาบแดดนะ เราคนไทยชอบหลบแดด ทำให้ร้อนฮะตัวดำ นี่ฮะชายหาด อุ้ยฟิวอะ สำหรับสาย อาบแดดนะฟิวอะเต็มหน้าหาดเลย ผมสายหลบแดดผมก็ร้อนๆหน่อยไม่อยากไปเดินหน้านะ น้ำทะเลคนเล่นกันเยอะมากเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่ เยอะเลยอะ ร้านค้าต่างๆกลับมาเปิดที่เดิมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกแหลมเพชร นะครับนี่แยกแหลมเพชร ตรงวงเวียนปาลุมาสีทองนะครับ ตรงนี้เป็นจุด วิ่งเข้าป่าตองเข้าเมืองแล้วก็ถนนหน้าหาดเนี่ยฝั่งนี้จะวันเวนะครับผม วันเวมาเข้าวงเวียนนี้ก็เลี้ยวเข้าเมืองกับวิวไปทางกำมะลา นะป่าตองบีช ชิวๆหรือเปล่า วันนี้ตั้งใจว่ามารับจานเข้าพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ผมทำงานวัน <coughs> น่าจะวันเสาร์อีกสองวันผมกะว่าเออวันเสาร์ค่อยมาจัดการ แต่วันนี้ ยังไม่มา พรุ่งนี้ผมอาจจะวนเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อรับสินค้าตัวนั้นเข้าพื้นที่ โอ้โหฮ่าโห บรรยากาศดีครับอากาศดี อากาศดีมาก บรรยากาศก็คึกคักเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวมีอะไรดีๆน่าถ่ายดี ผมไม่ค่อยชอบไปเดินถ่ายตามหน้าหาดนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่อง อืมมันเป็นความไม่ชอบส่วนบุคคลเอาเท่านี้ก่อนนะครับถ่ายวิวพอคร่าวๆ วิวสวยนะสวยมากขาวๆเยอะเลยวิวขาวดีครับ <laughs>